แต่นแต่นแต่
มีข่าวดีแน่เลยใช่ไหม
เหมือนกับว่าลูกยังอยู่แก่ๆแบบนั้นเลย
ครับ อ๋อก็คือเทคโนโลยีก็มันช่วยได้นะครับช่วยเมื่อ
ช่วยได้เยอะ
แต่ห้ามไปแบบว่าเฮ้ยลูกต้องอย่างนั้นลูกต้องอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเริ่มโตแล้วเราต้องคุยเขาอีกแบบหนึ่งละไม่ใช่เขาเด็กๆเหมือนที่เราเคยดูแลเขาสมัยเด็กๆ
ก็ถือว่าน้องกำลังรับรู้เพราะว่าแม่สั่งอะไรเขาเริ่มจะทำตามได้อะไรอย่างเงี้ย
คือเราพูดกับเขาภาษาไทย
ใช่เหมือนอะไรกินน้ำนะลูกนะ อะไรกินน้ำลูก หนูอะไรครับ
น่ารักน่ารัก
แล้วก็ต้องป้อนเขาทุก2 ชั่วโมง แล้วเขาก็จะหิวไม่พร้อมกันสรุปว่า24 ชั่วโมงไม่ได้นอนเลยค่ะ
เราไม่ได้ต้องการเป็นคนที่มีชื่อเสียงเราไม่ได้เป็นต้องการประสบความสำเร็จในการงานแต่เราอยากอยู่เพื่อเลี้ยงลูกเรา แค่นั้นเอง